นี่ทุกคน อุ้ยดอกงามๆนี่ หลายคักเป็นจุ่มอยู่เลยทุกคนนุ่น ตัดเอาตัดเอาทุกคนเอ้ยอ่อนซ้อนโอ้ยอันนี้ มันซิงเขาเกิดมันแย่กันมันเลยเน่า งามๆเนาะทุกคนเฮ็ดไหม นู่น นี่จุ่มเดียวทุกคน เก็บเต็มกระต้าน้อยยายมินแล้ว นี่ เฉพาะลุงโทมัสเรียกมาเอาตรงนี้แหละมันหลาย นี่ ข้างๆกันนี่เนาะ นี่ทุกคน นี่อีกนี่ นี่ เพียบ จุ่มเดียวก็ได้เป็นกระต้าแล้วทุกคนเอ้ย นี่ นี่ทั้งนี้อีกดอกนึงนี่ เออ นี่ทุกคน งามๆ ไหนอีกอะ โอ้น่ะข้างหลังอีก ลูกพี่คอยสั่งงานก็มีทุกคนเลย ฮะนี่จุ่มเดียว วนอยู่ตรงเดียวเลยทุกคน นี่ นั่นดอกนึงนี่ หลายโพด นี่ ไหนอีกลูกพี่ นู้นเจอเห็ดปีกเหี่ยวอีกทุกคนนู่นเห็ดปีกเหี่ยว แต่ยายมินเอาพอแล้ว นี่ดอกหนึ่ง เห็ด คน นี่ อุ้ย มันมัน ตรงไหนอีกลุงโทมัส โวอิสเนาะ
Ja,
โอ้
da drüben.
โอ้นี่นี่สี่เห็นมาทางนี้ มีคนหาเห็ดไว้ให้แล้วทุกคน <laughs> บ่หานก็เห็นดอกเห็ดหลายปานนี้เนาะทุกคนนี่ ดอกใหญ่ๆ โอ้ย ฝนกระตกสะไปรอบนึงแล้วทุกคนเลย นี่ นี่ หลายคัก อุ้ยเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องเอ้ย นี่ ทางนี้ก็เต็ม ให้สะพอลุงโทมัสบอกมาทางนี้ทางโน้นก็หลายคือกัน ป่าเดียวกันเนาะทุกคนนี่ นี่ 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 นู่นข้างในอีกดอกหนึ่ง แต่ว่ามาทางนี้ดีกว่า อ่ะ นู่นทุกคนนู่นทางที่ลุงโทมัสเห็นไว้เนาะ หลาย สะพอเรียกเมียจนเสียงหลง <laughs> นี่ ก็หลายคักหลายแน่ นู่นทุกคน โอ้เอาดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อน นี่ ข้างๆกัน ทุกคนนี่ นั่น โอ้ยหลายคัก นี่ นู่นทุกคน กล้องกะจิสายๆดังเด้อทุกคนเลย เฝ้า โอ้ย ดอกนั่นบ่เอาดอก เอาดอกนี่กำลังขึ้นนี่ นี่ งามๆนี่ทุกคน น้อยๆอ่อนๆนี่ กำลังขึ้น นี่ โอ้ย หลายๆหลายคักทุกคน เห็ดไหม นี่ เอาแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าอีกแล้วทุกคนเอ้ยนี่ นี่ เต็มอีกแล้ว
Wieder voll. Also, wo, wo hast du dein Messer? Oh.
โน่นทั้งคุณทั้งโน่นก็เต็มเลยทุกคน แต่ว่ามันเต็มตะกร้าแล้วทุกคน เนาะ ดูไหม มองเดียว โอ้ยคัก พี่น้องเลย ดอกใหญ่ๆทุกคนเลยนี่ ปื๊ดใหญ่คัก ป๊าดนู่น ดอกนี่ใหญ่คักทุกคน ดูเฮ็ดยายมิ่นเจ็บแป๊บเดียว นี่ ตะกร้าที่สอง หลายคักทุกคน แต่ว่ายายมินก็บ่เก็บเอายายมินก็ ยายยายคอมไกล นี่ทุกคน แต่ดอกงามๆ นี่ป่าที่ยายมินหาเห็ดทุกคนจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่นี่ทางเดินเข้ามาตรงนี้มันบ่มีเห็ดดอกทุกคน คือทางเดินบ้านเราแหละนี่ นี่ นี่ นี่ทุกคน เดินมุด นี่ทุกคนป่ายายมินเนาะ นู่นเฮ็ดก็หลายหลายได้นะน่ะ โอ้นู่นน่ะสีเหลืองๆเห็นบ่ทุกคนน่ะก็เฮ็ดนะ โอ้ยหลายโพดดอก ทางไก่คลองน้ำแห้งหลาย ที่ยายมินเก็บเอาเป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่ทางเดินขึ้นเนาะทุกคน ก็ จิบ่ค่อยมีหลาย แต่มันก็ มี นี่ เดินออกไปนี่ก็เป็นถนนทุกคน นี่ โอ้ นี่มาทุ่งแล้วทุกคนนี่ ทุ่งหญ้า อันนี้ทุ่งหญ้าทุกคน Kannst du eine Foto machen, ne? Keine Lust.
Ja, kann ich so machen. Ich muss aber jetzt alles.
Warum nicht in lassen die Luftsack, Baby?
Schmeiß rein.
Oh. Ah.
Ja.
เห็นแล้วมีด มีดเห็นแล้ว มีดหาย ลงไปหามีดทุกคนลงไปหามีด มีดที่มาเก็บเห็ดงวดที่แล้วลืมไว้ยายมินเก็บผักยายมินก็เลยเอานี่ออกจากตะกร้าเนาะทุกคนเห็นแล้ว ก็ได้เห็ดนำ <laughs> กลับบ้านเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ยายมินก็ขอลาแค่นี้เนาะกลับบ้านแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน